ทำอย่างไรที่จะได้สิ่งที่ต้องการทุกอย่างในชีวิต คุณรู้ไหมว่าคนเราสามารถได้ทุกสิ่งที่ต้องการในชีวิต บางคนก็จะบอกว่าเป็นไปได้ไงถูกไหม ฉันก็บอกฝันอยากได้นู่นอยากได้นี่ เห็นคนอื่นพูดอยากได้นั่นอยากได้นี่ต้องการนั่นต้องการนี่ ทำไมบางคนทำได้บางคนทำไม่ได้ ข้อแตกต่างคืออะไรรู้ไหมครับที่เป็นแก่นของชีวิตจริงๆ ข้อแตกต่างคือพลังสมาธิและความมุ่งมั่นในระยะยาวนั่นเอง ก็คือเมื่อคุณมีสมาธิแล้วมีความมุ่งมั่นว่าโอเคสิ่งนี้แหละฉันอยากจะได้ แล้ววันต่อไปก็ยังเป็นแบบเดิมอีก วันต่อไปก็ยังคงเป็นแบบเดิม ก็ยัง work หรือว่ายังทำ action ในสิ่งที่ต้องการอยู่นั่นแหละ เหมือนกับว่าคุณอยากจะเดินทางไปจังหวัดเชียงราย ในวันแรกสมมติว่าคุณอยู่กรุงเทพ คุณก็ต้องเดินทางขึ้นไปทางทิศเหนือเพื่อไปจังหวัดเชียงราย ต่อมาวันที่สองคุณเกิดรู้สึกอยากจะไปจังหวัดบุรีรัมย์ คุณก็เปลี่ยนทิศทางไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อไปจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อมาวันที่สามคุณเกิดอยากไปเที่ยวทะเล ไปจังหวัดระยอง คุณก็ต้องเปลี่ยนทิศทางไปทางทิศใต้ เพื่อไปจังหวัดระยองไปเที่ยวทะเล หมายความว่ายังไงก็ไม่สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นความมุ่งมั่นคือสมาธิในระยะยาวนั่นเอง เหมือนกับว่าคุณต้องตัดสินใจว่าฉันจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม อาจจะเป็นในเรื่องของ AI หรือจะเป็นเรื่องของเจ้าของธุรกิจหรือใดๆก็ตาม ในทุกๆวันคุณก็หาข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องนั้น คุณหาโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องนั้น ทุกๆวันตื่นขึ้นมาเริ่มคิดเริ่มวางแผน แล้วก็ไม่เปลี่ยนใจในระยะยาว